เป็นเทศของท่านอาจารย์พระมหาบัว เทศที่ศาลาโรงครัว ในคืน วันที่สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบแปด
ที่นี่ในตัวของเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามให้ทำความรู้ไว้ที่ตรงนี้ เมื่อทำจะมาสัมผัสนั้นยิ่งจะฟังไม่ชัดยิ่งกว่าเราส่งจิตออกไปฟัง ฟังเทศเพื่อให้เกิดผลใน ในการฟัง จิตเมื่อเราตั้งไว้นิ่งแล้วก็ทำกระแสตามเข้ามาสัมผัสสัมผัสนั้นก็มันก็เหมือน คือรับสัมผัสอยู่ตลอดเวลาจิตก็มีโอกาสที่คิดไปทางนู้นทางนี้ทำนี้เป็นการสงบ สงบในตัวของมันสงบตรงตรง วิธีการของการฟังเทศ อะไร ก็มีห้าเหมือนกัน มันลืมมาเนี่ยเรื่องเขาสู้เขาอยู่หมด ว่าไงมึงเรา ตั้งแต่มันปรีนู่น มันมีผลของการฟังธรรมมีห้า และองค์ของผู้แสดงธรรมก็มีห้าเหมือนกัน องค์ผู้แสดงธรรมมีห้าคือหนึ่ง แสดงธรรมโดยลำดับไม่แต่ละให้ขาดความ สองอ้างเหตุผล ให้ให้ผู้ฟังเข้าเข้าใจ สามตั้งจิตเมตตาปรารถนาสิ่งประโยชน์แก่ผู้ฟัง สี่ไม่เคยไม่แสดงธรรมก็เห็นแต่หน้า ห้าอะไร ไม่ไม่ไม่แสดงธรรม เพื่อยกตนข่มคนอื่น ห้า องค์ธรรมกถึกคือนักเทศน์ ผู้จะแสดงธรรม แล้วการฟังธรรม ผลของการฟังธรรมก็มีห้าเหมือนกัน หนึ่งผู้ฟังธรรมไม่ได้ฟัง สิ่งที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟังสองสิ่งใดที่เคยได้ยินได้ฟังแล้วแต่ยังไม่เข้าใจชัดก็จะเข้าใจสิ่งนั้นชัด สามจะบรรเทาความสงสัยได้สี่จะทำความเห็น ให้ถูกต้องได้ห้าสิ่งผู้ฟังย่อมสงสัย ผลที่เราได้รับในปัจจุบัน คือสิ่งไหนที่เรายังไม่เคยได้ยินเราได้ฟังแล้วเราก็อ่านได้ยินได้ฟัง พระผู้เทศก็เริ่มได้แง่แห่งธรรมมาต่างๆกัน มาแสดง และสิ่งที่เคยได้ยินฟังแล้วก็จะชัดขึ้น สิ่งที่เหลือตัวไหนยังแก้ไม่ได้แก้อยู่ก็แก้ได้แน่ ทำนองเดียว ทำเป็นไม่ตรงง่ายนะอันนี้มันสำคัญ คือเราเรากำลังค่อยเผยอยู่ในจุดที่เราสงสัยลังเลพอท่านเทศไปถึงจุดนั้นมันเข้าใจความเห็นของเราก็ตรงไป ถ้าจิตที่ฟังมันผ่องใสคือมันสงบ จิตเมื่อสงบมันผ่องใสเพราะมันสงบมันจะเอาอะไรมาผ่องใส น้ำก็มันก็มันก็ใสตอนมันนิ่ง แต่ก่อนมันนอนก้น ธรรมของพระพุทธเจ้าลึกซึ้งมาก ถ้าเป็นธรรมดาสามัญเรานี่ก็เรียกว่า ถ้าเราจะรวบรวมธรรมทุกขั้น มา มาพิจารณาแล้วไปเลยมันสุดวิสัยของเรา ทำขั้นสูงขั้นละเอียด นี่ถ้าขั้นหยาบ มันไม่สุดวิสัยในการที่จะทราบความจะจะเข้าใจ แต่กิเลสมันก็ให้สุดวิสัย ทำไม่ได้มันอะไรนี่ขี้เกียจนี่นั่น เนี่ยมันสุดวิสัยอันนี้กิเลสพาให้สุดวิสัยก็มี ตัวเองไม่สามารถที่จริงมันก็มี สิ่งที่เราพอทำได้นี่มันก็สุดวิสัยอยู่เรื่อยๆใช่ไหม มันตัดวิสัยที่ที่ควรจะติดต่อกันไป นั่นน่ะออกได้โดยลำดับนะ อะไรมันตัด ความขี้เกียจความอ่อนแอ การจะพิจารณาพิจารณาไตร่ตรองตามอรรถตามธรรมในแง่ต่างๆนี่มันก็ขี้เกียจไปหมดความขี้เกียจมันครอบ มันมีอำนาจมาก สิ่งที่ไม่นั้นไม่ขี้เกียจคือสิ่งที่กิเลสชอบนั้นไม่ขี้เกียจ กิเลสพาเดินที่ไหนมันเดินไม่ได้ ผลพายก็รู้สึกว่า ไอ้ เชือกที่ดึงไปนั้นอ่ะมันไม่ตึงเลยอ่ะมันนุ่มตามปับปับปับ ถ้าว่าสมมติว่าทำสนตะพายดึงนี่จมูกขาดไปหมด มันจะต้องมาสนตะพายกลางตัวนั่นหรือกลางตัวมันก็จะขาดตรงนี้ มันไม่อยากไป มันมันหนักไปหมด ความไม่อยากไปมันหนักไปหมดมันอ่อนไปหมด ความไม่อยากทำ มันอ่อนไปหมด อืม แต่จะทำไปให้หนักมือบ้าง พอที่จะให้กิเลสมันตื่น มันกำลังนอนสบายร้องเก่งสบายอยู่บนหัวใจเรา แล้ว เหมือนกับว่ามันเคลิ้มไปสักนิดหนึ่ง นี่เราปฏิบัติธรรมเข้าไปพอจะเป็นการปลุกกิเลส มันก็ยังไม่พอให้กิเลสตื่นเพียง เราก็ข่มไปก่อนแล้ว กิเลสมันยังไม่ตื่นเลย มันตื่นมันตื่นเพื่อจะสู้หรือมันตื่นตื่นเพื่อจะมาสอนเรา เพื่อจะมาปำราบเราหรือมันตื่นเพื่อจะหนีกิเลสมันตื่นหลายตื่น ส่วนมากมันตื่นเพื่อจะมาปำราบเราเนี่ย พอจะนั่งภาวนาก็โอ้มันหนักมากไปนั่น นั่งนานไม่ได้นะเดี๋ยวเป็นโรคเหน็บชานั่น เพราะเหน็บชาไม่ว่าไงเสียแข้งเสียขาเสียอวัยวะไม่ไหวนั่นกิเลสมันบอกไม่ไหว นี่เราต้องทำพอดีพอดีที่พอดีพอดีคือไง ก็มันตรงกลางจริงๆก็คือหมอน วางตรงกลางปั๊บได้ความเลยนั่นแหละมัชฌิมาของกิเลสให้พากันทราบไว้ นั่นคือความพอดีของกิเลสมันพอดีไปอย่างนั้น ถ้าเป็นความพอดีของธรรม ความพอดีของมัชฌิมาจริงๆแล้ว กิเลสยกกองพลมา เรายกกองพลเลย กิเลสขนาดไหน เราก็ยกนะครับกิเลสขนาดนั้นเป็นอย่างน้อย และมากกว่านั้น เพื่อจะกำลังกำลังมันจะมากกว่ากัน กิเลสถึงจะแพ้เรา อย่าง กิเลสเวลามันรังควานเราไม่มากเราก็ต้องสู้มันให้หนักหนัก นั่น มันหลอกมันมากเราก็หลอกมันมากตีมันมาก ควรถึงเป็นถึงตายเอาเอาให้ถึง นี่คือนักต่อสู้คือนักรบ ตายก็ตายตายในสงคราม แต่ขออย่างเดียวว่าอย่าแพ้นั่นฟัง ตายในสงครามไม่ไม่เป็นไรมีเกียรติ แต่ความแพ้ถอยหลังมาหูตูดนี้ ถึงจะมีชีวิตอยู่นี้มันก็ไม่มีค่าอะไรเลย นี่มัชฌิมาให้ให้เป็นอย่างนั้น เอา จะตายก็ตายเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ ถึงเวลาเด็ดต้องเด็ดกิเลสเด็ดเราต้องเด็ด กิเลสแข็งเราต้องแข็ง กิเลสถึงไหนเราถึงนั้น เอาจะเอาถึงตายแล้วเราก็ยอมตาย เราไม่ถอยนี่แหละมัชฌิมาของพระพุทธเจ้าคือทันกิเลสเสมอไปเรียกว่ามัชฌิมา ถ้าตามกิเลสไม่ทัน ไม่เรียกว่ามัชฌิมา กิเลสประเภทไหนทันเอาให้ทันกิเลสประเภทนั้นโดยลำดับดับ มันจะแหลมคมขนาดไหนเอาขนาดนั้นมันจะโหดร้ายทารุณขนาดไหนเราก็เอาให้ถึงความโหดร้ายทารุณของกิเลส เราก็หาโหดร้ายทารุณตามเรื่องของธรรมที่จะฆ่ากิเลส กิเลสยอมแพ้เรากิเลสหมดไปมากน้อยเพียงไรนั่นแหละเรียกว่ามัชฌิมาเหมาะสมที่สุดกับการฆ่ากิเลส นี่มัชฌิมาท่านเป็นอย่างนี้ แต่ทางกันเข้าใจ พระสาวก ท่านทำความภาคเพียรฟังนี่เป็นคติและอย่างอย่างนี้ ฟังองค์ คงตาแตก นั่น กิเลสก็แตก พอได้ตาแตกกิเลสก็แตกธรรมก็สว่างจ้าขึ้น ตาภายใน สว่างจ้าขึ้นมา ท่านจะมั่นสลบสามหน ท่านสลบนี่ป่วย ป่วยท่านท่านภาวนานั่งภาวนา ทำทุกขนาดไหนเอาว่านั้นจังหนักสู้กับเวทนา พิจารณา สลบล้มลงไป นี่ รู้สึกตัวปุ๊บขึ้นอีก ถึงสามหนแต่ไม่ใช่ให้หนเดียวกันนั้น ให้ ไปหนนั่นไป เอาจนเอาจนชนะมา นั่นมัชฌิมาให้ฟังสิ มัชฌิมาพระเจ้าแบบอย่างไหนก็ต้องเอาแบบนั้นมาใช้ ทำให้เจ้าที่ว่ามัชฌิมาคือเหมาะสมกับการฆ่ากิเลส ไม่ใช่เหมาะสมกับการส่งเสริมกิเลส ให้เราเข้าใจไว้ตรงนี้สำคัญมาก มัชฌิมาของเราคือมัชฌิมากิเลสนี่ทำอะไรลงไปกลัวจะจะตายกลัวจะเหน็ดจะเหนื่อยกลัวจะลำบากลำบนกลัวจะเป็นโรคเหน็ดชา กลัวจะเสียการเสียงาน กลัวจะคึกก็มีกลัวจะล้าสมัยก็มี เหมือนกับธรรมที่เจ้าเป็นธรรมล้าสมัย ถ้าธรรมที่เจ้าล้าสมัยสอนคนให้เป็นสุขความสุขในล้าสมัยหรือต้องการอะไรใหม่ทำไมไม่โดดเข้าไฟ มันน้ำร้อนมันจะได้ทันสมัย แต่ความสุขที่โลกต้องการกันทั้งนั้นแม้แต่สัตว์เดรัจฉานต้องการพระเจ้าสอนคนให้เพื่อถึงความสุขความเจริญนั่นมันจะล้าที่ไหนล้าสมัย ผลคือความสุขความเจริญที่สัตว์โลกต้องการ เหตุก็คือการดำเนินเข้าไปเพื่อความสงบสุขร่มเย็นกิเลสมันเหยียบย่ำทำลายจิตที่เดือดร้อนวุ่นวายเป็นไฟทั้งกองนั้น เราทันสมัยแล้วหรืออย่างนั้น การฆ่ากิเลส เรื่องมัชฌิมาปฏิปทาของพระเจ้านี้ให้มันลากลงไป ออกจากจิต นั้น มันล้าสมัยแล้วหรือ แล้วใครไม่ต้องการความสุขในโลกนี้ ถ้าผู้ใดไม่ต้องการความสุข ถ้าความสุขเป็นละเป็นเป็นสิ่งที่น่าสมัยอ้าว ก็ยอมรับให้เสียคนประเภทนั้น มีความสุขที่เราต้องการต้องการทุกคน และทำสอนคนเพื่อให้รับความสุขความเจริญทำไมจะเป็นล้าสมัยและผลปรากฏขึ้นมาก็เป็นความสุข ไม่ล้าสมัยที่ไหน คำว่าล้าสมัยก็คือเรื่องของกิเลสดีๆกิเลสมันทันสมัยเราล้าสมัย มันไม่ทันกับกิเลส คนมายางกิเลสมันแหลมคมมากหลอกทั้งวันทั้งคืนเชื่อมันตลอดกลับตลอดกัน เราไม่ทราบว่ามันหลอกเรา เราดูที่ใจของเรานี่อย่าไปดูที่อื่นการเรียนธรรมการปฏิบัติธรรมเรียนที่ใจดูความเคลื่อนไหวที่ใจที่แสดงออกมา มีผิดถูกดีชั่วประการใดความคิดนึกในแง่ใดที่เป็นการ ส่งเสริมกิเลสคือความวุ่นวายขึ้นมาแก่ตนความคิดชนิดนั้นเป็นไฟเป็นความผิด ให้พยายามแก้ไขมันทันทีเช่นเดียวกับดอกไฟ กระเด็นมาถูกเราเนี่ย แม้แต่เล็กนิดเดียวก็ตามมันมันแสดงความร้อนเราต้องรีบปัดออกทันที ไม่ใช่ว่าเราจะไปโดดเข้าไปสู่กองไฟมีดอกไฟนี่มันน้อยนิดเดียว ถึงสู้กองไฟไม่ได้โดดเข้ากองไฟก็ดีใครมีความคิดอย่างนั้นอยู่ โลกที่มีสติสตังอยู่แล้วจะไม่คิดกัน นอกจากคนบ้าหรือคนตายแล้วคนนั้นไม่ว่าคนนั้นไปเลย มีเรื่องของกิเลสมันก็เป็นทุกข์ต่อโลกอย่างนั้นเหมือนกัน ถ้าเราคิดอย่างนี้ให้ถึงใจแล้วการแก้กิเลสมันก็แก้อย่างถึงใจและรู้ ผลของการแก้กิเลส อย่างถึงใจอีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าที่มา นำธรรมมาสอนโลกทรงสอนด้วยความถึงใจเพราะรู้แล้วอย่างถึงใจปฏิบัติอย่างถึงใจมาสอนโลกต้องสอนให้ถึงจิตถึงใจ ไม่ถึงใจไม่ถึงกิเลสเพราะกิเลสอยู่กับใจของคน เราต้องการนะ มีกัน ต้องการที่สุดซึ่งความสุขความเจริญ มีความหวังอย่างนั้นแต่ไปโลกไหนก็ตามไปที่ใดก็ตามต้องการความความเจริญ อิริยาบถทั้งสี่มีความต้องการความสุขความเจริญเป็นเข็มทิศของใจ ที่เป็นความมุ่งหมายเป็นหน้าฐานของใจสำคัญและเหตุใด ธรรมที่เป็นเครื่องแก้กิเลสเพื่อให้สมความต้องการนั้นจะเป็นธรรมที่ล้าสมัยไป ดูที่ใจ การปฏิบัติธรรม มีคิดถึงแง่ใด นี่มันเป็นปมยาของกิเลสหรือเป็นเรื่องของธรรม มันเป็นเรื่องของสงกิเลสหรือเป็นเรื่องแก้กิเลส เราจะทราบในขณะจิตของเราเป็นขณะขณะไป พิจารณาอยู่โดยสม่ำเสมอพิจารณาเรื่อยๆมันก็ยิ่ง เห็นโทษเห็นคุณไปเรื่อยๆภายในใจนั่นแหละไม่มีที่ไหนที่เป็นบ่อกเกิดแห่งบุญแห่งคุณแห่งโทษแห่งกรรมอะไร ที่เกิดที่ใจแล้วงับกันที่ใจนั้นเมื่อระงับที่ใจแล้วมันก็แสนสบาย ไม่มีอะไรมากวนใจมีกิเลสอย่างเดียวเท่านั้นที่กวนใจสัตว์โลก พาให้มาเกิดแก่เจ็บตายไม่หยุดไม่ยั้ง ไม่ตัดต้นสายปลายเหตุอยู่ที่ไหนเกิดได้ตายเล่าอยู่ตลอดเวลาก็คือเรื่องของกิเลสเรื่องเดียว เมื่อกิเลสได้ หมดสิ้นประจักษ์ใจแล้วเรื่องความเกิดความตายไม่มีปัญหา ว่าเอาปัญหาตรงไหนเรื่องปัญหาเป็นเรื่องของกิเลสทั้งนั้น มีสิ้นไปแล้วมันหมดปัญหา เพราะงั้นผู้ก่อกวนเป็นเรื่องของกิเลส ผู้ทำลายคือเรื่องของกิเลสเมื่อทำลายสิ่งที่ก่อกวนและสิ่งที่ทำลายตนหมดแล้วแล้วมันก็ไม่มีอะไรมาก่อกวนทำลาย และสงบสุข อย่างในบ้านเมืองไม่มีอะไรมาก่อกวนทำลายบ้านเมืองนี้ก็สงบสุขถ้ามีสิ่งแทรกซึมที่ก่อกวนทำลายอยู่มันก็เดือดร้อนวุ่นวายอย่างที่เมืองไทยเราแสดงอยู่เวลานี้เห็นอยู่เวลานี้ มันมีอะไรอย่างนั้น จิตสงบมันเป็นยังไง จิตฟุ้งซ่านเป็นยังไง เรา เป็นผู้ทำให้จิตฟุ้งซ่านอยู่เสมอ ผลความฟุ้งซ่านก็คือความทุกข์ ความสงบ ก็เป็นผลของการ กำหนดการพิจารณาการรักษา ความสงบมีมากน้อยความสุขก็มีมันตามกันนั้น มีมาที่ไหน โลกเพียงเล็กน้อยเราก็พอได้ สบายใจมั่ง ไม่รุ่มร้อนทั้งวันทั้งคืนเพราะเรื่องของกิเลส มันอยู่ที่ใจนะไม่อยู่ที่อื่น คำนี้จะเป็นสอนลงที่ใจเป็นสำคัญใจเป็นใหญ่ในโลกนี้ไม่มีอะไรเป็นใหญ่ยิ่งกว่าใจ ใจนี้เป็นใหญ่มาก โลกจะแสดงความเดือดร้อนวุ่นวายขึ้นมาก็เพราะใจของผู้ครองโลก โลกจะมีความสงบร่มเย็นโดยทั่วกันก็เพราะใจที่ครองโลกมีอรรถมีธรรมมีเหตุมีผลเป็นเครื่องปกครอง ถ้ามีขื่อมีแปรแล้วอะไรมันก็ดีถ้ามีขื่อมีแปรแล้วมันก็แย่ อีกครั้งมาถ้ามีขื่อมีแปรเป็นเครื่องปกครองแล้วนั้นก็ดี ปล่อยให้กิเลสมันเป็นขื่อเป็นแปรแล้วมันก็แหลกไปหมด นี่ งานเอาละแต่ว่าเราเทศมากแล้วเนี่ย